คือผมจะบอกว่าปกติครับทุกๆปีเนี่ยคือทุกๆสิ้นปีผมจะมีโอกาสที่จะได้ไปเกาหลีเพราะว่าโอบอะมีเพื่อนอยู่ที่นู่น แล้วตอนแรกเนี่ยเราก็เออเขาเรียกว่าอะไรล็อกคิวไว้เผื่อว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเราแบบเออไม่มีงานจ้างไงก็เลยว่างเราก็เลยแบบเออไปเกาหลีดีกว่า
อ่าอ่า ก็เลยพาแฟนไปเปิดตัวกับเพื่อนที่นู่น
อะไรอ่ะพูดไม่พูดถึงอย่างนั้น
แต่หลายคนอ่า
ไม่
หลายคนเอาภาพไปชนกัน
แต่หลายคนเข้าไปเออไปเทียบกัน
เออ
เออสรุปแล้วไงไปด้วยกัน
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยโอบอะมีโอกาสได้ไปใช่ไหมโอบก็เลยแบบว่าอ่ะชวนหน่อยละกัน
แล้วเพื่อนเยอะแยะไม่ชวนทำไมต้องชวนปรางอ่ะ
เอ้าเพื่อนเราชวนนะ
เอ
เยอะแยะเลยพีพีบิวกิ้นเนี่ยก็กิจนะนี่เขาดาวนะ
อแต่ปรางว่าคนเดียวเหรอ เออ เออ
ใช่เจเจต้าเหนิงทัวกิจนะ
อ่า
นะครับเพื่อนเราหมดแล้ว
อ่า
อ่า
ใช่เราก็เลยบอกว่าเออไม่อย่าเพิ่งดิเราก็เปิดเพลงก่อนแล้วก็บอกว่าเออไปเกาหลีไหมอะไร
ชวน
อ่า
เงี้ยแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยช่วงนี้เพื่อนเขาอยู่เกาหลีพอดีคนไปเกาหลีเยอะเลย
อ่า อ่า
เราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราอาสานำเที่ยวเอง
โอ้
เขาบอกว่าเกาหลีหวานมากจริงไหม
เกาหลีหวานมากอะไรของหวานเต็มไปหมดเลยนะ
เออ
ขนมหวานอะไรอย่างเงี้ยเยอะไปหมด
แต่เราหวานกว่า
เราหวานอยู่แล้ว หมายถึงตัวเราอ่ะ
หลายคนแซวว่าทำไมจะต้องใส่หมวกใบเดียวกันใส่
หมวกใบเดียวกันนะครับครั้งที่แล้วเขามีคนพูดใช่ไหมว่าเขาซื้อก่อน
เออ
รอบนี้ผมซื้อก่อนแล้วผมใส่ก่อนเลย
เออ
ไม่ใช่หมวกใบเดียวกัน
ไม่ได้ตั้งใจใส่คู่กันใช่ไหมพี่โอ
ไม่ไม่ได้ใส่คู่กัน
บังเอิญเหรอ
ไม่บังเอิญคือมันมีความชอบคล้ายๆกัน
อ๋อ
โอ้ไอเทมคู่อ่ะคือเขาก็ชอบบ่นทุกวันเลยว่าล่าสุดเขาก็บอกว่า
อ๋อแสดงว่าคุยกันทุกวันเลย
ไม่เขาบอกบ่นอยู่ที่นู่นทุกวัน
อ๋อ
เออ
แล้วมันผลัดกันถ่ายรูปจริงไหมโอ้
ผลัดกันถ่ายรูปครับเราก็จะต้องบอกว่า skill
skill
skill การถ่ายรูปของเราเนี่ย
เออ
มันเก่งไง
อ่าเป็นที่ชื่นชอบชื่นอกของเขา
ใช่แต่จริงๆแล้วปกติอย่างที่บอกนะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้มีโอกาสได้ถ่ายอะไร
อ่า
เราถ่ายแต่วิวอย่างเดียวเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยก็ถ่ายแต่วิว
อ่า นางแบบเนาะ
ช่วงนี้มันมีโอกาสแบบปกติผมเป็นคนชอบถ่ายคนนะครับ
อ่
อ่า
ใช่เพราะว่ามีคนแบบว่าเออให้ถ่ายแล้วก็แบบอืมเราจะเขาเรียกว่าอะไรเค้นศักยภาพของเราออกมาให้ได้ดีที่สุด
า อ่า
ใครใครก็พูดว่าสวย
แล้วเราอ่ะ
อะไรนะ หน้าสดก็ยังสวยอยู่เราทุกคนเห็นเราทุกคนเป็นพยาน
อ่า
แล้วนางแบบคนนี้นี่สรุปยังไง
นางแบบคนนี้นี่สรุปยังไงก็เป็นนางแบบไง
ไม่มันพัฒนาไหม
เอายิงตรงเลยเหรอ
เออตรงเลย
สถานะมันเกินคำว่าเพื่อนไหม
เออ
มัน มีใหม่แล้วเหรอ
ปีใหม่คนใหม่สถานะใหม่
อ่าก็จริงๆแล้วก็คืออยู่ในสถานะที่แบบว่ากำลังพัฒนา หมายถึงพัฒนาก็คือเราไม่อยากเร่งรีบไปแล้วก็คือเหมือนกับว่าพยายามศึกษากันแล้วก็พยายามแบบว่าเรียนรู้อะไรที่แบบว่าเราไม่เคยได้รู้จักกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามทำให้มันแบบว่าดี
เอางี้แต่ว่าโอบกำลังจีบ
ไปไปไปครั้งนี้เรียนรู้อะไรกันบ้าง
โอบกำลังจีบเหรอ
อะไรนะครับ
ไปครั้งนี้เรียนรู้อะไรกันบ้าง
โอ้เยอะเลยเหมือนกับว่าอย่างหมายถึงว่าจริงๆแล้วเรามีโอกาสได้ไปเจอเพื่อนเขาเขามาเจอเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราได้เห็นมุมมองอะไรต่างๆของเขาเยอะแยะมากมายคือเห็นว่าเขาเป็นคนที่แบบว่า เป็นผู้หญิงคนนี้นะแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้คำยาก
เออเรียกว่าเป็นสถานะกำลังจีบหรือว่าต่างคนต่างจีบ
ก็จีบแบบไม่จีบไง
ยังไงอ่ะ
ก็ไปเห็นเขามาจีบแบบไม่จีบไงแล้วตอนนี้รู้ตัวยังอ่ะ
อ่า
พูดเล่นเราก็เป็นการศึกษากันอยู่ไม่เร่งรีบ
อะเร็ว อาจารย์ตอนนี้ เอส เอ็ม เอส ทางบ้านส่งมาถามว่าว่าจีบต่างคนต่างจีบกันมีต่างคนต่างจีบกันหรือว่า
เอส เอ็ม เอสทางบ้านเข้ามาเลย
ต่างคนต่างจีบกันหรือว่ามันรู้สึกดีแล้วมันแบบสารภาพ
คือผมว่ามันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีแหละครับ มันก็พัฒนาไปได้เรื่อยๆ คือเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงแต่ว่าคือเราแบบเราโตแล้วอ่ะ เราก็อยากจะคือผมเป็นคนที่คบใครแบบไม่ได้หมายถึงว่าเราแบบเรามองหาใครเราไม่ได้มองแค่ว่าคนที่แบบ
เออ
สองสามปีเลิกอะไรอย่างเงี้ยคือเราเป็นคนที่มอง
อนาคต
มองอนาคตเราอยากจะมั่นใจกับคนคนนี้หรือว่ามั่นใจกับคนที่เข้ามาในชีวิตของเราให้ได้แบบนานที่สุดแล้วผมอยากจะยืนกันยาว
รู้ใจตัวเองตอนไหน
ๆจริงๆแล้วมันก็คงเป็นพี่ๆทุกคนกับทุกๆคนแหละที่ได้มีโอกาสได้คุยกัน
จริงเหรอ ไม่กองเชียร์มีมีส่วนเหรอทำให้คน
กองเชียร์มีส่วนกองเชียร์นี่ก็คือเป็นเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรแรงขับเคลื่อนสำคัญของเรา
เออไม่เอาจริงใจเธอมันไปแล้วหรือเปล่าแล้วเธอเอาตรงเนี้ยเป็นข้ออ้าง
จริงๆแล้วปกติก็คืออย่างที่ผมบอกครับว่าเราเราตอนที่เราทำงานร่วมกันเราแทบจะไม่มีแบบว่าคือเราเป็นแค่พี่น้องกันจริงๆคือพอมาวันหนึ่งอ่ะคือเหมือนกับทุกคนชงอะไรอย่างเงี้ยให้ผมมี skill อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
เราก็แบบว่าเออไม่ได้อย่าเพิ่งยังไม่ได้ลองคือก็บอกเออเนี่ยเธอมันเป็นประมาณนี้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยเออใช่คือมันก็
อุ้ยฉันเธอด้วยเหรอเรียกฉันเธอเหรอฉันเธอ
ไม่พูดดีกว่า
เออ
ไม่แล้วเราพูด
กำไรหลุดแล้ว ไม่ไม่อันนี้อันนี้ของตัวเอง
อ่า
เราจับผิดทุกอย่างไม่ได้
ครับผม
แล้วเราได้พูดความในใจให้เขาฟังไหมว่าเรารู้สึกยังไง
อะไรนะครับ
เราได้พูดความในใจให้เขารับรู้ไหมว่าเรารู้สึกกับเขายังไง
ว่าจริงๆแล้วผมว่าเขาน่าจะรับรู้ได้แหละผมก็รับรู้ได้เหมือนกัน
เรารับรู้อะไรได้
เรารับรู้ได้ว่ามันเป็นมวลความรู้สึก
เออ
ใช่ครับมันก็มีความสุขแหละมันก็มีความหมายถึงว่าการที่วันหนึ่งที่มีคน support เราวันหนึ่งที่มีคนแบบว่าเออ โอเคกับสิ่งที่เราเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดี
ชอบอะไรในตัวของเลดี้ปางฮะ
เอาอันนี้ก่อนนะอันนี้
อันนี้ก่อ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 น
ผมไม่ได้สารภาพรักอะไรเลยนะ ผมแค่มาอัปเดตให้ทุกคนฟังว่ามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ๆอาจจะได้เจอเขาเร็วๆนี้
อ่า
คือเราเราเป็นฝ่ายชายเราก็ต้องพูดก่อนถูกไหม
ผมยินดีผมโอเคมากเลยเวลากับการที่อะไรอย่างผมผมจะเป็นคนแบบเปิดก่อนอยู่แล้ว
เออวันนี้ก็ถือว่าเราเป็นการเปิดประตูให้ก่อนว่าเออกำลังคุยคุยกันจีบกันอยู่ภาษาบ้าน
เออ
ใช่ศึกษากัน
ๆอ่า
ชอบอะไรตัวเขาเขาเป็นคนหัวเราะง่าย คือเวลาเรามี เป็นอะไรอะครับ
เป็นบ้านะหัวเราะฉันเป็นบ้านะ
ไม่คือเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนหัวเราะง่ายคือเวลาเราเล่นอะไรไปมันเหมือนแบบได้พลัง energy
อารมณ์ดี
positive มาตลอด
เขาอาจจะฉีดยาก็ได้อาจจะแบบ support support เพื่อนนะเธอ
อ๋อแต่จริงๆก็
เออ
อันนี้ต้องไปลองถาม
แล้วที่เกาหลีจะมีรูปคู่มาให้เห็นไหมนอกจากอันเดียวเดียวที่ต้องมาเขาจะมาประกบคู่อีก
มีอยู่แล้วแต่ไม่ลงอะดิ
ยังเราก็อย่างที่บอกไงเราค่อยๆยังไม่ได้แบบรีบอะไรอะไรอย่างนี้เดี๋ยวคนแบบว่าเป็นตู่เป็นตาอะไรกันอย่างนี้ตกใจกันนี้
แล้วถ่ายคู่ไว้บ้างแต่ไม่ลง
สาระ
ไม่ดูกันเอง แม่เห็นแม่เห็น
แม่ใครแม่เรา
แม่ผม
เห็นมีเพื่อนๆเข้าไปแซวไหมคะว่าเออเมื่อไหร่จะมีรูปคู่พี่บอย
เห็นอยู่ตลอดเลยนะทั้งทำงานหนักบ้างสร้างภาระหน้าที่สุดๆเป็นตัวแทนหมู่บ้านเข้าใจใช่แต่ว่าก็มีโอกาสไงไปเจอมาแล้วไง
เขาเป็นตัวแทนหมู่บ้านจ้า
เออ
ก็ได้จบเลย
ปีใหม่ปีใหม่ซื้ออะไรให้เขาบ้าง
ปีใหม่ไม่ได้ซื้ออะไรเลยครับปีใหม่ไม่ได้ซื้ออะไรเลยก็แค่แบบว่าเหมือนแบบยังไม่ได้ทำอะไรเลยเป็นสิ่งที่เขา request ว่าแบบ อยากกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตอนเที่ยงคืน
เออแค่นั้น
แค่นั้น
แต่ไม่กี่วันวาเลนไทน์แล้วนะ
จริงเหรอครับนี่ฮะเลโก้ขวดไฟ
เออ
มีละครใหม่มีละครด้วยเรตติ้งดีด้วย
อ๋อผมนึกว่าจะไม่
ขึ้นอันดับหนึ่งเลยล่าสุดนะ
อ่าขึ้นอันดับหนึ่ง Netflix นะครับละครชื่อเรื่องว่านางทาสหัวทอง
เออ อ๋อ ช่องวันฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เวิร์คพอยต์เวิร์คพอยต์
เวิร์คพอยต์เดี๋ยวตีไง
เวิร์คพอยต์
คนคนก็คือแบบว่าถอดเสื้อตลอดเลยว่าเออ่เขิน
ครับ ใช คนถอดเสื้อตลอดเลย
เออโชว์โชว์เยอะโชว์เยอะ
โอ้เยอะใช่ครับก็คือเล่นเป็นทาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์เล่นเป็นทาสต้องถอดเสื้อครับ
เอออันนี้ก็ฟิตหุ่นเพื่อเรื่องนี้เลยเหมือนกันหายเหนื่อยไหมพี่โอบได้
หายเหนื่อยเลยเพราะว่าแบบได้ขึ้นอันดับหนึ่งของ
ได้ขึ้นอันดับหนึ่ง
Netflix อะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบว่าความยอดนิยมอะไรเงี้ย
เออ
อย่าลืมติดตามนะ
เออติดตามใน Netflix เนาะ
อย่าลืมติดตามนางทาสหัวทองเวิร์คพอยท์กดยี่สามนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับเวลาสองทุ่มห้านาที
ไม่ทันก็ ไม่ทันก็ยังไง
ไม่ทัน rerun ที่ Netflix ได้ครับสี่ทุ่ม
อ่าเปิดช่องวันไม่เจอ
ไม่เจอไม่เจอมีช่องวันด้วยเดี๋ยว
ครับขออนุญาตฝากผลงานไว้อีกนิดนึง
อ่ะได้ได้
เออ เพลงใหม่ล่าสุด
เพลงด้วยอ่ะ
ใช่คือเดี๋ยวจะมีเพลงใหม่ปล่อย อี พี ออกมาเรื่อยๆครับผมก็คือใครที่แบบว่าคิดถึงกันแบบคิดถึงเสียงของโอบอยากให้โอบออกมาปล่อยเพลงอีกเนี่ย
อ่า อ่ะ
ปีนี้ได้เห็นแน่นอนผมจะพยายามทำเป็นอัลบั้ม
เป็นเพลงรักไหมเป็นเพลงรักไหม
มีหลายอ่ะมีหลายอย่างเลยคือเราจะเห็นเป็นว่าคือเราถ้าเราฟังตั้งแต่ต้นเพลงจนถึงท้ายเพลงเนี่ยจะเห็นว่าแบบมีการเดินทางความแบบ
อ่า
มีการเดินทางความรัก
ชวนเขามา collab ได้ไหม
อะไรนะครับ
ชวนเขามา collab ได้ไหม
โอ้โหน่าจะยากครับผม
เพราะว่า
เขาหมายถึงว่าผมเป็นศิลปินอิสระไง
อ๋อเขามีสังกัด
ก็คือ ต้องผ่านกระบวนการค่ายอะไรอย่างนี้
เราก็เลยเลือกว่าแต่งเพลงรักให้เขาแทน
เราเลือกแต่งเพลงที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตเราดีกว่า
อ่า
อ่า
งั้นก็ดูได้ว่ารักหรือไม่รักดูฟังเพลงโอบ
อะไรนะครับ
ช่วงนี้จะรักหรือไม่รักฟังเพลงของโอบได้
ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะออกมาในรูปแบบไหน
อ่าของเขาชื่อเพลงว่าอะไรนะจีบแบบ
ของเขาแบบจีบแบบไม่จีบของเรา
จีบแบบไม่จีบ เพลงเราชื่อว่า
จีบแบบจีบ
จีบแล้วนะ
รักแบบไม่รักอะไรอย่างเงี้ยหรอ เอาอย่าเลย
สุดท้ายสุดท้ายแล้ว กว่าจะได้ไปเลย
โอ้ยอันนี้ยังไม่แน่ใจเลยครับคือเราไม่มีการที่ไปนั่งแบบรีบกำหนดสถานะหรอกเพราะรู้สึกว่าเราก็อยากจะให้ทั้งคู่มันแบบว่าโอเคที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อะไรเงี้ยพยายามเรียนรู้กันให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
เอ เค อ่ะพี่โอพี่โอขอบคุณนะหนึ่งสอง